เด็กๆโรงเรียนต้นไม้ของครูตั้นนะครับที่สวนลุมพินีทั้งหมด 41 ชีวิตด้วยกัน นะครับจะร้องเพลงให้กับลุงกำนันแล้วก็พี่น้องมวลมหาประชาชนปรบมือให้กับเด็กๆน้องๆหน่อยสิครับพี่น้องครับ
ร้องเพลงนี้ซะด้วยนะครับ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ครับมีอูคูเลเล่มาเล่นด้วย นะครับแล้วเวลาหนูๆร้องครับมาใกล้ใหม่นะลูกนะครับมาใกล้ใหม่นะ นะครับ เอาละครับตูตั้นฮะ ครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขอเชิญลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อ ร้องเพลงกับน้องๆหนูๆนะครับยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอยิ่งรู้จักยิ่งรักลุงกำนันครับพี่น้อง
อีกแป๊บเดียวนะครับ โอ้ อาลุงกำนันยืนตรงกลางเลยก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ เขาไม่ต้อง ได้ถือ ได้ถือ เขาได้ถือ ได้ถือนะ
เอาทางนั้นแกนนำมายืนข้างหลังเลย นะคุณวิทยาคุณชัยวุฒิ พร้อมยังลูก one two three
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนั้นตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยแต่ฉันไม่แปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเธอรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ แต่เมื่อเธอจะมีใจ ให้กันตลอดไปยิ่งเธอ ได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็พบมาเจอเธอที่มีเรื่องราวใหม่ และทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ที่ทำให้ทุกทุกนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะมีแต่สิ่งดี ให้วันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จะนี้ไม่นานจะนานจะเพียงไหน มีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เอาละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา bye bye ลูก bye bye
ปรบมือให้กับน้องๆหนูๆนะครับนักเรียนใต้ต้นไม้โดยครูตั้นจิตทัศน์กฤตากรนะครับเดี๋ยวจะร้องเพลงชาติต่อไปกับลุงกำนันต่อเลยนะลูกๆนะครับและพี่น้องมวลมหาประชาชนยืนขึ้นร้องเพลงชาติร่วมกันนะครับเชิญแกนนำด้วยครับ ครับเราจะร้องเพลงชาติสดๆเลยนะครับ
เอาหนูเดี๋ยวร้องเพลงชาติด้วยนะลูก
เชิญผู้ใหญ่สาธิตด้วยครับ ผู้ใหญ่เชิญข้างหน้านะครับ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะร้องกันสดๆนะครับเชิญพ่อใหญ่อิสระสมชัยนะครับ เราจะ1 ถึง 3นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ร้องเพลงชาติร่วมกัน นะครับน้องหนูๆก็จะได้ร้องเพลงชาติเต็มเสียงกับลุงกำนันเลยนะลูกๆนะ ครับผมจะนับ1 ถึง 3นะครับแล้วก็เพลงชาติขึ้นเลยนะครับ1 2 3ไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วน ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอ กราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือกหกจะเป็นชาตินี้ เฉลิมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย โอ้โหสมบูรณ์แบบ นะน้องๆหนูจากโรงเรียนใต้ต้นไม้นะครับ หนูลงทางโน้นดีกว่านะลูก
พี่ตั้มพาน้องลงนั้น
ยิ่ งรู้จักยิ่งรักเธอลุงกำนัน
ครับ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอมวลมหาประชาชนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอประเทศไทย
เพลงนี้เป็นเพลงของดาเอนโดฟินนะครับเป็นเพลงที่ คนรุ่นใหม่วัยรุ่นนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นเนื้อเพลงที่มีความหมายมากยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอยิ่งรู้จักยิ่งรักลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณใช่ไหมครับพี่น้องครับ จะมีน้องจะมอบเงินนะครับ น้องกานภัทรเพียรธรรมนะครับ อ๋อน้องกานภัทรใช่ไหมลูก จะมอบลุงกำนันตรงนี้เลยไหมลูก นะฮะไปเล่นอูคูเลเล่มาใช่ไหม
ค่ะ
ได้เงินมาเท่าไหร่ลูก
2,000ค่ะ
ไปเล่นที่ไหนมา
หนูไปเล่นให้ที่โรงเจมาค่ะ
ที่โรงเจที่ไหนเอ่ย
โรงเจศรีราชาค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
แล้วหนูฝึกมานานยังอูคูเลเล่
ฝึกมานานแล้วค่ะ
แล้วใจยังไงที่ไปเล่นแล้วก็มีคนมอบเงินมาให้แล้วมาให้ลุงกำนัน
ก็ตอนแรกหนูก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาให้หนูต่อแล้วความจริงแล้วเงินหนูเยอะกว่านี้แต่ว่าที่เหลือหนูเอาไปทำบุญให้พระบาทน้ำพุค่ะ
อ๋อวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ปรบมือให้กับเด็กน้อยคนนี้นะครับคิดดีทำดีนะครับแล้วก็ตั้งใจเอาเงิน 2,000 บาทที่ได้จากการเล่นดนตรีของน้องเขานะครับมอบให้กับลุงกำนันปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเด็กดีคนนี้ด้วยครับ